อันนี้เราอ่านเครื่องนะครับ อ่านไฟลุกเครื่องโชว์นะตอนนี้ไฟลุกเครื่องโชว์
หลาย
ไฟลุกเครื่องโชว์เอามาพี่ใหญ่เอามาดูใกล้ด้วย ตอนนี้เราก็มาอ่านเดี๋ยวดับดับเครื่องก่อน หลังจากไฟลุกเครื่องโชว์นะเราก็มาอ่านมันจับได้ว่า Mass Air Flow Sensor Circuit Low Voltage นะ Low Voltage ก็คือสัญญาณต่ำ นะ โดยทั่วไปก็สัญญาณพวกเซนเซอร์นะส่วนมากก็จะมีทั้ง Low Voltage High Voltage ถ้าขาดวงจรเพียง นะเราก็มาอ่านพออ่านเจอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับเราก็ไปตรวจสอบ ไปตรวจสอบตอนนี้เราก็ปรากฏว่าเราตรวจสอบแล้วเอาตัวเครื่องตัวนี้ออกไป ก็ปรากฏว่านี่นะครับ air flow นะสายมันหลุด จริงๆก็คือเราแกล้งมันอ่ะเมื่อกี้แค่ยังไม่มีอะไรเพื่อที่จะให้เครื่องมันอ่านได้นะครับ หลังจากที่เราใส่เข้าไปนะ เราก็จะไปลบโค้ดก็ยังนะ เราก็สตาร์ทเครื่อง ต่อไปเราไป back ออกไป back ออก เราดับเครื่องก่อน ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะไปลบโค้ดนะครับนะอันนี้ขอตอนอ่านเราฟ้อง แอร์โฟเสียสำหรับคลิปนี้สั้นๆเอาประมาณนี้ครับขอบคุณครับ